เวลามาเที่ยวก็สนุกนะคะ แต่ความทรมานคือการตื่นเช้าค่ะ 6 โมงเช้าคือแบบ โอ้ย ลืมตาไม่ขึ้นเลยนะคะ พยายามสะบัดตาสุดฤทธิ์ ตอนโหลดกระเป๋าพี่ไกด์ก็แซวนะคะ ทำไมน้ำหนักกระเป๋าเยอะจัง prop เยอะแน่ๆ จริงๆ แล้ว prop ไม่เยอะนะคะ แต่สกินแคร์คือขาดไม่ได้ค่ะ เซรั่ม Medileen นะคะ ช่วยให้ผิวแข็งแรง ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์เลย แล้วก็น้ำตบกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วถ้ามาอากาศหนาวๆ นี่ครีมโซไบโอคือที่หนึ่งนะคะ เนื้อครีมแบบเอาอยู่มากๆนะคะ พร้อมกับกันแดด Medileen อากาศหนาวแต่แดดแรงมากทุกคน คือแบบผิวคล้ำแน่ๆ ถ้าไม่ทากันแดดนะคะ ฝ้ากระมาแน่ๆ แล้วก็ตัวนี้เซรั่มทองคำที่กำลัง in love หนักมาก และช่วยให้หน้าขาวใส ตัวนี้ก็เป็นทองคำไข่มุกนะคะ ตัว white gold ขวดน้ำตาลเนี่ย แต่ว่ามันจะช่วยให้ผิวเงาคนละ feel กัน แล้วก็เซรั่มโบท็อกนะคะ เพิ่งฉีดโบท็อกมาก็จะทาโบท็อกไปด้วยนะคะ เป็นการยืดอายุโบท็อก ตัวนี้เป็นครีมหลอดๆเนี่ยเป็นครีมทามือทาผิวหนังค่ะ เวลามันลอกก็จะดี แล้วก็พกโทนิกไลโอสเปรย์กระตุ้นรากผมให้มันขึ้นเร็วๆ ช่วงนี้ก็ผมร่วงบ่อยนะคะ Revive Factor เป็นเซรั่มสเต็มเซลล์ที่ผลิตที่อเมริกาเลยนะคะ ตัวนี้เปปไทด์เยอะมาก ทั้งบำรุงรักษาและฟื้นฟูถึงรากผิวเลยนะคะ ต่อมาตามด้วยเซรั่มทองคำนะคะ ตัวนี้ให้ผิวขาวกระจ่างใสฝ้ากระจางลงไวมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็น eye cream แท่งของ proyou นะคะ ช่วยยกกระชับใต้ตา แล้วก็ลดความคล้ำของใต้ตานะคะ มาในแท่งใช้ง่าย อันนี้กันแดด Medileen นะคะ ที่ยุโรปหนาวมาก แต่ว่าแดดก็แรงมากเช่นกันค่ะ ตัวนี้ซึมง่ายแล้วก็วัดค่า SPF ได้ถึง 107.7 ป้องกันได้แน่นอนค่ะ